ข่าวดีประกันสังคมเปิดทบทวนสิทธิ์เร็วขึ้น ใครไม่ได้ 5,000 บาท รอ 1 กันยายนนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เราตามเรื่องเงินเยียวยาประกันสังคมสำหรับมาตรา 33 39 และ 40 ซึ่งตอนนี้มีการโอนเงินให้กับมาตราต่างๆ อยู่นะครับ ข่าวดีสำหรับคนที่พลาดได้รับเงินเยียวยาที่ผ่านมา สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กันยายนนี้ รายละเอียดไปฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ข่าวดีเพจประกันสังคมโพสต์เตรียมเปิดช่องทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยารวดเร็วยิ่งขึ้น เริ่มวันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไป เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมแฟนเพจ Facebook ประกันสังคม โพสต์ข้อความแจ้งข่าวระบุว่าประกันสังคมเปิดให้ทบทวนสิทธิ์รวดเร็วยิ่งขึ้น เพื่อเร่งโอนเงินแก่ผู้ได้รับผลกระทบ โดยประกันสังคมจะเปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไป โดยผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์สามารถทำได้โดยใช้เพียงบัตรประชาชนสำหรับผู้ที่ขึ้นสถานะไม่ได้รับสิทธิ์ณวันที่ 31 สิงหาคมเท่านั้น ที่ตอนแรกประกันสังคมจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ และไม่ได้รับการโอนเงิน ตอนแรกจะให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนเป็นต้นไป แต่ข่าวดีอัปเดตมาล่าสุด ประกันสังคมเปิดให้ทบทวนสิทธิ์เร็วขึ้น เปลี่ยนจากวันที่ 15 กันยายน เป็นวันที่ 1 กันยายน จนถึงสิ้นเดือนคือวันที่ 30 กันยายนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่วิธีการทบทวนสิทธิ์แอดมินฟังแล้วก็ยังแปลกๆอยู่นะครับ เพราะว่าให้เราโทรไปที่ 1506 ซึ่งเป็นเบอร์สายด่วนของประกันสังคม แต่ที่เรารู้ๆกันเบอร์ 1506 โทรไปไม่เคยมีใครรับสายกันเลย อันนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ระยะเวลาเขาก็เปิดให้เรา 1 เดือนเต็มเลยทีเดียวนะครับ ขอให้ทุกคนพยายามโทรและก็ติดนะครับ จะได้รับสิทธิ์กันทั่วหน้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวนี้จากประกันสังคมและ Daily News ออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่พลาดการโอนเงินประกันสังคมเร็วขึ้น จากวันที่ 15 กันยาเป็นวันที่ 1 กันยายนนี้ ให้ใช้เพียงบัตรประชาชนในการโทรไปเพื่อทบทวนสิทธิ์นะครับ ขอให้ทุกคนโทรติดและมีคนรับสาย เพื่อที่เราจะได้ทบทวนสิทธิ์กันทั่วหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ